ดีทุกคนสบายดีกับบรรยากาศคอยคำยามแรงแสงแดดกําลังจะตุกดินเป็นภาพบรรยากาศที่หาเบิงไงในยากเนาะแล้วก็ยูทีแคมป์ของดอนจันยูระวางสายแดนเพื่อนบ้านลาวไทยก็คือประเทศไทยจังหวัดหนองคายอำเภอสีเชียงหม่นั่นเองเนาะวิดีโอนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิดีโอที่จะนําพาทุกคนมาเบึงภาพบรรยากาศแคมป์ของอีกละแต่ว่าไหนคิปวิดีโอก่อนกกับพาทุกคนมาแล้วเนาะแต่ว่ามาตอนช่วงนั้นหานแม่นเพิ่นกะ หากับถางหญ้าเนาะถางหญ้าดุดหญ้าไปก็คือสวนแห่งนี้ก็คือติดกับแคมป์ของเลยนั่นแหละเป็นสวนทัวดินนั่นเองเนาะนี่เพื่อนหากบกำลังปลูกเนาะและหากะหดหน้ำเพื่อนหดหน้ำแบบทันสมัยหลยเนาะเพื่อนกาน,น้ำดูดก็ขึ้นมาตั้งแต่แม่น้ำของเลยเม่น้ำของขึ้นมาเลยนี่ สิจะพาทุกคนไปเบิง่งภาพบรรยากาศในช่วงนี้ก็คือจะเป็นปลายฝนต้นหนาวเนาะเนาะก็คือจะเป็นเดือนพฤศจิกละมื้อนี้ก็เป็นวันที่15อีกบ่พอเท่าใดมื้ออีก2-3ม,มื้อทั้งน้านี้ก็เป็นบุญนมัสการพระธาตุหลวงวงจันทะร์เนาะเป็นบุญประเพณีอันยิ่งใหญ่เป็นบุญประเพณีของชาวนครหลวงวิญญาณนี่เนาะถ่าว่ารวมแล้วก็ทั่วประเทศลาวเลยเลยเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าปีนี้จะมีภาพบรรยากาศเป็นแยนแล้เพราะว่าเนืน่อนนงจากอยู่สปปลาวเฮาโดยเฉพาะก็คืนอนครหลวงวงจันทร์ยังมีตัวเลขของโควิดสิบเก้านี่เพิ่มขึ้นอย่างหน แต่ว่าปิดเนวไอใดอีกสองสามมื้อทั้งหน้าก็คือวันที่สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าก็หดมือบุญแล้วจะเก็บภาพบรรยากาศส่วนนั้นมาฝากมาตอนุคนอีกเติมอีกเนาะนี่ก็คือจะเป็นขอบเขตบริเวณส่วนขาเจ้าเนาะจะป็นแบบกว้างอิ่ดเลยเพราะว่าขาเจ้าจะสัมปทานเนาะสัมปทาน,ทานเกี่ยวอัาหาดทรายแถวนี้มีเนื้อที่หลายเฮกตาร์นี่อันนี้จะเป็นต้นต้นทั่วดินขาเจ้าจะหดหน้าแบบเฮ็ดเป็นร่องไปเลยนะเนาะเฮ็ดจะเป็นร่องแบบนี้ เป็นคล้องแบบนี้ไปน,นี่อันนี้จะใส่เป็นรถเปะเป็นรถใหญ่ก็คือจะเป็นรถไถคูโบต้าขั้นสีแดงๆนะเนาะเป็นไถเป็นลอ่องนนแล้วทั้งส่วนด้านนี้แมนอาจจะปลูกมาได้หลายอาทิตย์แล้วเนาะจึงใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนยางไปเบิง่งใกล้และจะพาทุกคนยางขึ้นไปเบิ่งด้านทึงพุ่นเนาะด้านทึงพุ่นแมนระยะนี้เป็นช่วงระยะน,นี้ให้การพรผันเนาะเกี่ยวกับ การควอบคุมของการแพร่ระบาดของโควิด19แต่ว่าเพิ่นก็นยังมีตลาดน้อยอยู่เนาะตลาดแคมป์มต่อฟังด้านเทิงพุทอเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างไปบึงบรรยากาศนะนะการตติมและที่สําคัญจะเอาไฮไลท์ภาพมุมสูงของบริเวณให้ทุกคนบึงว่ามันกว้างสําใดเนาะมันใหญ่สําใดเนาะคือคอยว่าวล,ลีบอเพราะว่าได้บันทึกภาพเอาไว้แล้วเนาะเป็น ทวดินเนาะทวดินนี่เพื่อนปลูกหลายขนาดนี้เนาะปลูกไงขนาดนี้ที่สําคัญก็คือน่าจะเป็นการปลูกเพื่อขายทรงออกในนอนเนาะขายทรงออกเป็นการเฮดแบบสลิดรูบหรือว่าทรงเข้ารงงานอย่างสคิดว่าแบบนั้นเนาะเพราะว่ามีเนื้อที่หลายเอกตาร์หลายมันบอได้ปลูกเฉพาะแต่ว่าเป็นส่วนน,น้อยปลูกขายอาให้ท่องตลาดอย่างสคิดว่าแบบนั้นจะเป็นต้นแบบนี้เนาะนี่ๆี่อันนี้ทวดิน บ้านเฮาเอื่นว่าต้นทวดดินแต่ว่าบุหง้ว่าทางประเทศเพื่อนบ้านเฮาเนากก็คือทางไทยนี่เพื่อนเอื่นว่าหมากเอียงเนาะอาจจะเป็นทั่วลี่ส่งบอกแต่ว่าถือว่าหากว่าว่าพิษกข็ขอโทษขอขอภัยนําเด้อเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างขึ้นไปหอเบิงหอหอพระเนาะอยู่ใจกลางดอนจันทร์จุดนี้ตอนนี้ก็เพื่อนกันเลิกแล้วเนาะเลิกเวียกแลวเพราะว่าวังตอนที่ย่างอ่าตอนที่ขี่รถเข้ามาเนาะเพื่อนกับลกกญ่าแถวนั้นอยู่ อันนี้กับบริเวณที่พัอนอยูเป็นแคมป์พัอนอยูเนาะอ,นนอันนี้ก็จะเป็นหอพระยูหอพระยูเครื่องกลางาหาดซ้ายดอนจันหอเน,นี้ยมาจากฝั่งนั้นไปก็จะแมนหุบป้านของเจ้าอนุเจ้าอนุวงศ์ก,บบกนะับบริเวณยุกไก่เดี๋ยวน้อยุเขาเขตแถวบริเวณนี่บรรยากาศช่วงนี้ก็จะคํำไว้หลีเนาะเพราะว่ามันเป็นปลายฝนต้นหนาวเราจะคํำไว้ สาธุสาธุสาธุาาาเพิ่นก่อสร้างยังบริหนแเรือเท่อเนาะยังตัดหลังคามีแต่เพิ่นสร้างเป็นฐานยกขึ้นมาแล้วก็โค้งสร้างก็ยังเป็นแบบนี้อยู่มีผู้คนเนาะทีม้ากลับไหวมาถวาย ว่าเฮาเน้มจากมุมนี้ไปหนาะมุมนี้ไปมุมสูงแบบเฮาบบได้ไสโดนในการทายเนาะเขาจะเห็นว่าแบบนี้มันจะแบบงามนะแบบว่ามันเป็นคลองไผ่คลองมันแบบสวยงามหลยิ่นจะมีการซับเปลี่ยนในในการปลูกพืชเนาะคือปีกายนี่เห็นเพิ่นปลูกเป็นต้นสาลีเดี๋ยวนี่เนาะตอนนั้นตอนช่วงาฝนแต่ว่าปีนี้หันหน้าบบได้ท่วมแถวนี้เนาะกระเฮ็ดให้เพิ่นปลูกได้ พราวาบางปีก็จะมีน้ําท่วมหรือว่าน้ําขังจังสิ่แต่มันก็บาถึงขั้นว่าท่วมหลายนะมันก็ท่วมเป็นเพียงแต่ช่วงจังหวะระยะใดระยะหนึ่งเท่านั้นเองจะพาทุกคนเนาะยางออกจากสวนนี้แล้วก็ขึ้นไปทึงพูนนะครัไปเบิ่งอันตลาดน้อยเขาเจ้าอันขายเครื่องเลยน้องกันไปซอกหาแนวกินก่อน แบบเขาอยู่กลางโทอวาอยู่เครื่องกลางแบบนี้เนาะเขาสามารถเห็นได้หลายอย่างก็คือเขาจะไปเห็นบอเห็นงั้นหลังนั้นเนาะเปนเพ่นยูฟิวขนาดเนาะบรรยากาศได้เลย บรรยากาศค่อยคำยามแรงแบบนี้อยู่ที่หาดทรายแคมของดอนจันอ์อยู่แม่น้ำของสองฝากฟังบิตภาพเพื่อนบ้านลาวไทยเฮาเนาะทางกั้มานั่นก็จะเป็นจังหวัดหนองคาย อำเภอสีเส็งไมท้ทางกำนี้ก็จะเป็นหาดซ้ายดอนจันนนครหลวงเวียงจันทร์องที่เฮดให้เฮาได้เห็นภาพบรรยากาศที่ตะเวนกําลังใกล้จะตกดิบเนาะแล้วมันมีขี้เฟือบังปั๊บแล้วมีแสงสะท้อนมาใส่ที่เม่น้ําของแล้วเฮาได้เห็นวิธีสวิตของประชาชนที่เพิ่นอาศัยอาศัยแม่อาศัยส,สายหน้าแม่น้ําของนี่ในการดารงชีวิตอย่างซี่อาจจะมีการหาปูหาปลาใส่เวดใส่มองแล้วก็หัวสวนที่เพื่อนมีการสัมปทานที่จะเห็ดปลูกเกี่ยวกับ ต้นัวดิบนี่แมนแบบมีนเ,เนเื้อทีไรเอต้านาะแลว้พว่นกับกำลังคาดไถให้เป็นแล้วเดียวกันให้เราได้เห็นแบบแมันมีความสวยงามอีกแบบหน,นึ่งนอนในระยะนี้่ราวาช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแน่จังสิเฮ็ดให้บรรยากาศที่เย็นสบายเนาะเปลี่ยนช่วงระยะที่หลายๆคนมากไปท่องเที่ยวชมภาพบรรยากาศชมน้ำหมอกอยู่แถวสายพูแถวภาคเหนือของเราเขาก็คือทั้งหนองเขียวหลวงพระบางไปประมาณนั่นเนาะ อันนี้ก็คือเพิ่กนกะบกำลังจะลกหญ้าออกจากต้นทั่วดินนะที่เพิ่นปลูกไว้เป็นแปลงยาวไปเหยียดไปอย่างนี้เลยบางจุดเนาะเพิ่นกับปลูกแล้วแล้วก็กำลังจะใหญ่เนาะบางจุดเพิ่นกันหากะบุกเบิกกมี ยับขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเนาะทางกำด้านนี่ก็จะเป็นตะฟังกันเจือออยู่แค้มของนี่แหละแล้วก็เพื่อนจะเห็นเป็ี่ยนลานเนาะจุดนี้จะเป็นลานกวางแล้วก็จะมีพอแม่ประสาชนแถวอ่าเพื่นอยู่แถวนี้เพื่อนก็นได้น้ำเอาพืชพัก หรือว่าหมากไม้เป็นปูป่านาน้าเนาะที่พึ่นหามาได้เอามาขายเป็นตลาดน้อยในจุดนี้แล้วก็ยับขึ้นมาก็จะเป็นเส้นทางแคมของจุดนี้จะออกไปเสื่อมต่อใส่คับถนนทาเดือรทีอาจจะมุ่งหน้าไปดานมิตรภาพลาวไทยแห่งที่1เนาะก็คือจะเป็นเวียงจันทน์หนองคายนั่นเองเส้นทางเส้นนี้ก็เป็นเส้นทางที่พอแม่ประชาสะน,น่ นะขเขาหลอมกันจะนีไสในการสัญจรไปมาหาสูก่กานนีกับลายพอสมควรเนาะจะเป็นภาพบรรยากาศที่แบบสวยงามได้เป็นเส้นทางเรียบตาแคมแม่น้ําของแต่ว,ว่าเส้นทางเส้นนี้นับตั้งแต่สามแยกปากประซักมานะ้าเนาะแมนเวลา18บแปดโมงตอนแรงนี่เพิ่นจะปิดบ่ให้มีการสัญจรเนาะ่ให้มีรถเที่ยวเพราะว่าจะเป็นถนนค้นยางนั่นเองจะหให้หลายคนมามากเฮ็ดจ,ะจะติตจกรรมต่างๆนอยุ่ตามสายทางเส้นนี้ ตึกทางกล้ามขวามือเนาะที่ทุกคนเห็นของกีนี่ทุกคนก็น่า,าจ,จะลืงเคยแล้วก็จะหูจักกันดีเนาะเพราะว่าจะเป็นห้องแฮมที่มีซื้อเสียงในนครหลวอรองจาเนองเฮานะก็คือเป็นห้องแฮมดอนจันเนาะที่ติดกับแคมของอย่างเสียเทไถเฮาได้เห็นวิวทิวทัศน์ในนคะอ,องขวอรองมิจฉาวิวทิวทัศน์แคมของกันดีเลยเนาะอันนี้จะเป็นห้องหม,มห้อมะโหสดเนาะที่เพิินได้ สร้างใหม่เป็นอาคารใหม่พืัญหากับมีการมอบภับกันไม่ไม,ไมนี่เนอนสองสม,มือขึ้นหลังนี่เองอันนี้ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์อีกมุมนึงเนาะที่ให้เขาได้เห็นแนม้ไปเห็นในตัวเมืองแล้ก็หลวงเวงจันทร์ กับยามบรรยากาศคลายคอยคำยามแรงแบบนี้กับเฮดให้เขาได้เห็นอากาศที่เย็นสบายเนาะเขาเบิงจากภาพแล้วก็จะหู้เลยว่าอากาศดีเนาะในช่วงระยะนี้จะเป็นระยะที่อากาศเย็นนะอยู่ในนครข้อหลอ่เแม่งจันเองทั้งตอนเศร้าแล้วก็ตอนคำจังสิจะเป็นเดือนที่คำไวที่สุดเลยเนาะห้าโมงแรงนี่กับอากาศนี่ก็จะเป็นคำแล้วหกโมงไปนี่ตะเวนต๊กดินเรียบร้อยแล้วเนาะ มาอีกหน่อยหนึ่งบริเวณที่ทุกคนเห็นมีต้นไม้หลายๆนี่เนาะก็จะแมนเป็นส่วนสาธารณะเจ้าอนุวงศ์เนาะ เป็นสวนสาธารณะที่ติดกับแคม้ำของที่มีความสวยงามแล้วก็เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดเลยในนครหลวงเวียงจันทร์ภาพบรรยากาศ่างสิเอาก็จะเห็นไปว่าเห็นเส้นทางตามสายแคมแม่น้ำาของเนาะแล้วก็มีรถแล่นสวนไปสวนมาถ้าเราเบิ่งภาพมุมสูงแบบนี้จะได้เห็นว่าจะมีความสวยงามแบบอีกแบบหนึ่งเนาะบวกผสมประสานกับตัวเมืองในนครหลวงเวียงจันทร์เฮดห้เฮาได้เห็นวิวอีกวิวหนึ่ง บรรยากาศด้านเทิงเขาก็จะเห็นว่าจะมีผู้คนเนาะ่นามาเล่นออกกําลังกายมีกิจกรรมต่างๆมาเล่นอางสีสิจะเต็มเต็มถนนทางเลยเพราะว่าหลายคนเนาะก็เป็นคนที่มาทักษาเรื่องสุขภาพอย่างสิแต่ว่าผู้คนมาก็ามีการป้องกันตัวเองเนาะก็คือมีการใสผ่ผ้าปิดปากดังอย่างสิหักษาระยะห่างาเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงเนาะของการสัมผัสใกล้ชิดกันอย่างสิ ทางด้านนั้นเขาออกไปเกิดจะแมนไปของหมอมโหัชซดเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้้องหมอหมอหัว,ดแ,ว,หหหวดแมนเพิ่นก็ได้สร้างอาคารตัวใหม่สำเร็จไปเรียบห้อยแล้วแล้วเพิ่นกามีการพิธีมอบรับกันไปอาวา่งสองสามมื้อที่ผ่านมานี่เองเดี๋ยวเขาจะพาทุกคน,นอนยางไปเบิ่งทางด้านลุ่มนี่เลยก็คือภาพบรรยากาศทางด้านเธอก็จะประมาณนี้ ืันนี้ก็เป็นมื้อที่หวยลาวออกเนาะเป็นเลขลาวออกกันสิผู้ใดหมักเกี่ยวกับการเสียงโชคหรือว่าหมักในการรุ่น,นรุ่นรางวัลกัสิสิสามารถซื้อไดนะ้เพราะว่าพันจ่าเลขลาวนี่จะออกอยู่ตั้งว่วท่หนึ่งสามวันเนาะคือนี้วันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นี่เนาะก็ะจะมีห้างห้าน,นะคนกับมาขาย อาหารตามสั่งมงนก็จะมีพวกประเทศต่าจืดออนซีนอย่างประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้เนาะให้เขาเห็นอยู่รบริเวณแถวนี้เห็นเป็นประจ้าเดีย่ยวยาไปบนด้านลุงเป็นตลาดโบใหญ่เนาะ,ะน้อยๆขายของกินเล็กๆน้อยไก่ จะมีประเทศพืชพักนี่แหละเนาะหมากไม้จากที่ได้สังเกตเบิ่งนี้ห้านกับบเดล่าแต่ว่าตลาดาตลาดเวี้ยงจันทร์นายมาเก็ตรหรือว่าตลาดโฮมแดงเนาะก็คือยู้ันเทิงที่เป็นขายเครื่องหันก็ยังบบหันได้เปิดเดียยังบบฮันได้เปิดเถอะเด้อทุกคนเป็นยังปิดอยู่เนาะ แต่ก็คิดว่ายัางอีกบ่รดุลน่อนะเพื่นก็น,น่าจะกลับมาเปิดให้บริการคืนเพราะว่าส่วนหลายแล้วแถวนี้เพื่นก็นจะเห็ดเป็นทัฟกูกันเจือนี่กำแพงเจือและก็จะเห็ดให้มีเ็ดมีตลาดแน่จงมีตลาดลวก็มีเป็นเดินร้านจอหลิน

โค้ยังบ่ทันได้กลับเถอแตกแต,ต่ทอดโยยยางรัตลาดนี่น่กุ้งเต้นน้นอย สุดแล้วเป็นการที่ยางตลาดที่แบบว่ายางไวสุดไวที่สุดเิดแล้วนี่เนาะก็คือใกล้ๆสุดแล้วนั้นลูกสุดท้ายนี่ก็ขอบใจนําทุกทานที่เข้ามาที่ตามเลยรับโซมขอขอบใจทุกคอมเมนต์ขอขอบใจทุกไลค์ขอขอบใจทุกกําลังใจเนาะที่มีมาให้ยตลอดตั้งแต่พูดเลยเนาะตั้งแต่เริ่ม เหตมาจนฮอดปัจจุบันนี้แล้วก็หากว่ามีข้อมูลตัวใดผิดพลาดประการใดห,หากว่ามีการนําเสนอที่บ่ะมะสมเนออันใดที่ว่พาพลาดที่เป็นไปกั้ ขอโทษขออภัยทุกคนสามารถติสมเข้ามาตืมได้เนาะเพื่อเป็นการปรับปรุงขอเข้าใจหลายๆเอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปว่าจะพาทุกคนไปบึงในสถานที่ใดกันตืมไปบึงภาพบรรยากาศอยู่ใสกันตืมในตัวเมือ,นองนคราวิจาร์และเขตนอกยังสิฝากทุกคนติดตามเอาไว้เนาะหากว่าผู้ใดมัดลิดสไตล์นี้ก็อย่าลืมแ์ใหน่เนาะสำหรับวิดีโอนี้ยูีหาดดอนจันทร์เข็มขอก็ขอ,ขอจบกระเพียงเท่านี้เนาะสบายดี